ไลล่า สาวเท่จากเมืองลาลูน่าที่มีทักษะวิ่งเหมือนคนบ้าไม่ใช่ละ อะไรของผมครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาวเท่จากเมืองลาลูน่าที่มีทักษะวิ่งที่ยอดเยี่ยมและมีนิสัยขี้เล่นเธอชอบทำงานกับพังกวินโดยใช้กลอุบายและประดิษฐ์น้ำแข็งที่แสนฉลาดในการนาคุณร่วมกันนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาดูตัวละครใหม่ไลล่านะครับเป็นตัวล่าสุดที่ patch นี้แจกฟรีด้วยนะใครยังไม่ได้ก็รีบๆเข้ามากดรับกันเลยนะครับส่วนรับตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สำหรับตัวละครไลล่านะครับก็เป็นตัวที่มี skill แบบติดตัวนะฮะชื่อว่าน้ำแข็งมรณะเมื่อโจมตีศัตรูหรือพาหนะด้วยปืนไรเฟิลจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง 10% และลดการเร่งความเร็วของพาหนะลง 50% เป็นเวลา3วินาทีถ้าศัตรูล้มลงขณะถูกลดความเร็วจะถูกแช่แข็งนานสูงสุด3วินาทีและรับ ice wall เพิ่มขึ้น1หน่วยและเข้าสู่ cooldown skill เป็นเวลา10วินาที คำอธิบาย skill ค่อนข้างจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับเดี๋ยวไปดู test skill กันเลยว่าใช้งานยังไงนะฮะ สำหรับตัวละครไลล่านะครับก็จำเป็นจะต้องถือปืนไรเฟิลก่อนถึงจะใช้งาน skill ได้นะวิธีสังเกตก็คือเมื่อเราถือปืนให้ดูว่ามันมีสัญลักษณ์น้ำแข็งโชว์ขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีโชว์ก็แปลว่าปืนนั้นใช้งานได้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นลูกซองเนี่ยสังเกตว่าสัญลักษณ์มันจะหายไปก็แปลว่ากระบอกนั้นใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูความสามารถของไลล่ากันเมื่อถือปืนไรเฟิลก็จะยิงศัตรูและทำให้เคลื่อนที่ช้าลงได้แบบนี้นะครับ ก็จะหนืดๆหน่อยแต่ถ้ายิงศัตรูจนล้มสังเกตว่าจะมีน้ำแข็งมาล็อกขาเขาเอาไว้ทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับและเราเนี่ยก็จะได้ ice wall เพิ่มขึ้นมา1ลูกด้วยตอนที่ยิงล้มนะฮะ และถ้าดูจากในกล้องศัตรูเนี่ยจะเห็นว่าพอโดนไลล่ายิงล้มปุ๊บปุ่มเคลื่อนที่จะกลายเป็นน้ำแข็งกดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่อัปเดตมาสำหรับ skill ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ มาดูการเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับคือตัวละครจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันต้องดูตอนเอามาใช้งานจริงว่ามันจะมีประโยชน์กับเราหรือเปล่านะครับ มาลงกันที่โซนหอนาฬิกือ วันนี้มากับแจ็คกี้กด24มาในโหมด rank นะครับ มาถึงหยิบปืนก่อนเลย ได้ปืนแล้วปืนอะไรผมก็เอาหมดอะเฮ้ย มีเสียง สาว โดดอย่างนี้ ล่วงดิครับ เนี่ยถ้าเกิดช่วงต้นเกมเรายังไม่ได้ไรเฟิลน่ะ ปืนที่เราใช้ยิงมันก็ไม่ได้ผลของ skill ไลล่าเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรต้นเกมเนี่ยเราควรจะเอาตัวรอดให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงกลางๆเกมน่าจะได้ดู skill ของตัวนี้กันว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะฮะ
Okay.
แล้วเมื่อกี้ตอน test skill อ่ะ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าตัวไลล่าเนี่ยสามารถยิงรถแล้วทำให้แล่นช้าลงได้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันในเกมนี้เลย ถ้าเกิดเจอใครขับรถนะ เดี๋ยวผมยิงให้ยางแตกเลย เฮ้ย มาไงสาวมานี่ดิ ไหนมาหนืดหน่อยดิ กระสุนน้ำแข็งรู้จักไหม หนืดหนืด หนืด นี่ดูน้ำแข็งล็อกขา แต่มันละลายเร็วไปหน่อยนะ น่าจะล็อกนานกว่านี้หน่อย ผมว่าน่าจะมีสัก5วิอ่ะ มันจะได้ล็อกแบบเท่ๆนะครับ มาดูตัวละครกันนะครับ และนี่ก็คือตัวละครใหม่ไลล่ากระสุนน้ำแข็ง เป็นตัวละครที่มีความสามารถต่างๆเกี่ยวกับน้ำแข็งล้วนๆเลยนะฮะ ยิงศัตรูเนี่ยก็ติดน้ำแข็งเดินหนืด ยิงรถเนี่ยก็ติดน้ำแข็งขับหนืด หรือว่ายิงศัตรูล้มก็เสก ice wall เข้าตัวเองอีกนะครับ แม่เรียกได้ว่าเป็นราชินีน้ำแข็งเอลซ่าเลยนะเนี่ย
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, traag, traag.
สำหรับตัวละครนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวละครสายลุยนะ คือต้องยิงถึงจะได้ผลของ skill นะครับ คือยิงแล้วศัตรูก็หนืดใช่ไหม แต่ถ้ายิงล้มปุ๊บ เราเนี่ยก็ได้ ice wall ด้วยนะครับ มันจะดีก็ตรงสามารถผลิต ice wall ได้เรื่อยๆนี่แหละ แต่ว่าต้องบู๊นะ เพราะว่าเงื่อนไขก็คือต้องยิงล้มก่อน ice wall ถึงจะสร้างให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยิงเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ผลของ skill ตัวนี้เลยนั่นเองนะฮะ เฮ้ย เด็กแว้น เด็กแว้น นี่ดูความหนืด ดู เอ้า ไม่ขับต่อละเฮ้ย กำลังยิงจะโชว์หนืดซะหน่อยมานี่ดิ ทำไมไม่ขับ ทำไมไม่ขับ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง คุณตี้ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไปลาดเขาหรือเปล่า
ค้นหาและทำลายเลย
เหมือนเขาจะยิงอีกคนล้มแล้วผมก็ไปซ้ำไง Thank you นะ Special สำหรับ1คิว เนี่ยดู ice wall นะครับ ตอนนี้ผมมี 12 ลูก คือก่อนที่จะยิงไอตี้เนี้ยผมมีอยู่แค่ 6 ลูกเองนะครับ เหมือนกับว่าเรายิงเขาล้มแล้วเราก็ได้เพิ่มไง และทีนี้มันไม่ได้เพิ่มแค่ทีละลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องผลิต ice wall ของเราเลเวลสูงอ่ะ บางทีมันก็เพิ่มทีละ2ลูก 3 ลูกนะ มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจาก skill ของไลล่าที่มีประโยชน์ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวออกล่าคนกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ในแมปเหลือ 25 คนอ่ะถ้าเรารีบไปเนี่ยอาจจะได้ยิงเยอะนะ เพราะฉะนั้นรออะไร ไปเลยแจ็คกี้งั้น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 งอ ดังแต่ท่อรอไม่ไปจริงๆลัมโบคันนี้ ไหนขอแบบซิ่งๆหน่อย เอาสัก 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหม ขับทีไรนี่รู้สึกว่าอยู่ประมาณ100 กว่าๆ GM น่าจะบัฟให้หน่อยนะ รถตั้งแพง ขับไม่แรงได้ไง นอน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 นี่ลงเนินลงเนินนี่ลงเนินโอ้ยทะลุหลอดทะลุหลอดยังอยู่แค่107 108โอ้ย ใครเคาะอะไร เมื่อกี้ใครเคาะอะไรผม ข้างบนข้างบนแจ็คกี้ บนนี้บนนี้ ตามมาขอกำลังเสริมด่วน เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวโถมเลยเหรอ โทษครับพี่ โอ้เดี๋ยว งานมาแล้วแจ็คกี้อยู่ไหนอะชั้น2เหรอ อุ้ย โอ้สภาพ ไม่น่าห้าวเลย มาอย่างหงลงอย่างแมว อ่ะแจ็คกี้สู้ๆตอนเนี้ยบอกได้คำเดียว วิ่ง <laughs> วิ่งเถอะ อยู่บ้านนี้ไม่รอดแน่ไปตู้เจ๊ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจ๊อยู่บ้านข้างหน้าเดินไปตรงๆเลยแล้วกดเลยบัตรทองอ่ะ บอกเจ๊เจ๊ด้วย เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่ง สวย ดีนะมากับเพื่อนยังมีโอกาสเกิดใหม่ถ้ามาคนเดียวนี่โดดใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะ มาได้เวลาล้างแค้น เดี๋ยวรู้เลยปลาทองพยองศึกเป็นยังไง ขี่ปลาทองลงมาบู๊อ่ะปืนอะไรผมก็หยิบหมดจังหวะนี้อุ้ยกอซ่าเอามานี่ กอซ่าใช้ได้นะครับ นับว่าเป็นปืนไรเฟิล คือปืนชาร์จเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าปืนไกลต้องเป็นไรเฟิลเท่านั้น AC80 ไม่เอา แจ็คกี้ถอยมา มาบ้านนี้มาบ้านนี้ตรงนั้นมันเยอะ ถอยมาถอยมาถอยมา นั่นไปบวกเขาอีก นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำ สวยแล้ว งามไส้แล้วชุบไงล่ะนี่ทีนี้เหรียญก็ไม่มีด้วยเพิ่งเกิดมาเหรียญมีแค่200เฮ้ย เล่นอะไรหึ ไปหนึ่ง บ้านเจมีคนอยู่ด้วย ผมว่า น่าจะชุบลำบาก เดี๋ยวเราต้องเล่นเอาตัวรอดก่อนนะครับ เอาแล้วใครมาเปิดตาล่าผมอีกเนี่ย คนมันยังเยอะไม่พอใช่ไหม โอ้ บิ๊กฟุตยกล้อ ไม่ใช่ละ ผมกลัวโดนขึ้นมาชาร์จ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ย มาดิน้อง ลาก่อย รู้จักใครร้อนเปล่า โอ้เดือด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 จัดเดือดจัด ข้างล่างเดือดจัด มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย ผมลงก่อน เฮ้ย เอ็งเป็นใคร เฮ้ย มาเยอะไปนะ แม่จะซ้ำซะหน่อย งงไปหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับพี่ ผมไปนะครับพี่ <laughs> ขับหนีเฉย thank you ที่เอารถมาจอดอุ้ย ยังจะตามมาอีกเหรอ อุ้ยจะชุบแจ็คกี้โอ้ยไม่ทัน มันเยอะไปอ่ะเมื่อกี้ผมว่าน่าจะ3 ตี้นะครับ ใครเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นใครและจังหวะนี้เถื่อนจัด เดี๋ยวเราต้องดักลอยเอาแถวนี้ แปะหัวนะ ล่วงนะ เอลซ่ามีปืนนะเฮ้ย ใครโดดล่ม โดดอย่างนี้ <laughs> โดนน้ำแข็งล็อกขาไปดิ ไม่ให้ขึ้นด้วย ผมว่าเขาก็น่าจะขึ้นยากนะ เพราะว่าข้างล่างมันเดือด เฮ้ย ยิ่งรีบยิ่งหล่น เอาใหม่ ลูกนี้ละโดนแน่ ลาก่อย <laughs> อุ้ย ยิ่งรีบยิ่งพลาด อะไรของผมเนี่ย และใครเขามายืนมอง ชะเง้อชะแงและขับรถเหรอ มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดี ไม่ต้องยิงแล้วรถยิงคนนั่นแหละ คือไอความสามารถไลล่าที่ยิงรถแล้วแล่นช้า มันต้องเล็งรถนะครับ ถ้าเล็งคนไม่มีผลนะ และ มาเล็งอะไร แข่งแล้วแข่งอีกตัวเดิม คือแต่จังหวะยิงรถแบบเมื่อกี้ เป้ามันก็ล็อกที่คนอยู่ดีนะ ผมว่าการยิงรถนี่ใช้ค่อนข้างยากนะครับ สู้ยิงคนให้ตายไปเลยดีกว่า ใครแว้นใครแว้นมาดิดิ จะตายนะแว้นเหรอแว้นเหรออู้หนืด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  หนืดนะจ๊ะ ล้มแล้วล้มอยู่ล้มต่อ คนเดิมปะเนี่ย ชื่อคุ้นๆ และใครมายืนยิ้มอยู่ริมต้นไม้ ไวซะด้วย พี่แถมให้น้อง ฮั่นแน่เคลี้ยงสวนซะด้วย ไอ้ที่ซ้ายนี่ตึง อุ้ย ไม่ให้เล่นซันติโน่ เบาน้อง ตีซ้ายเป็นงานจัดเลย เดี๋ยวผมต้องเคลียร์เขาก่อน ไม่เอาไม่เอาระเบิด เคลี้ยงไม่ยั้งเลยเว้ย โทษครับพี่ ผมถอยก็ได้ สี่คนท้ายครับ ทางขวาเนี่ย1แล้วก็ทางซ้าย2ซานติโน่เหรอ ไม่ให้เล่น ตามไม่เลิกเว้ย จะเอาใช่ไหมวัยรุ่น มาดิ จัดให้1ลูก มาเด้ ไป1ก่อน อ้าวไป2เลยนี่ว่า เหลือตัวเดียว สวย แม่จะเล่นปืนไรเฟิลกลายเป็นมาเล่นปืนลูด พอระยะประชิดตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย มาน้อง ตัวท้ายเจอกันหน่อย รู้จักหรือเปล่าเอลซ่ากระสุนน้ำแข็งอ่ะ คือมันเป็นตัวที่แบบต้องเล่นระยะไกลคู่กับปืนไรเฟิลถึงจะมีประโยชน์จริงๆนะ ถ้าเล่นใกล้นี่คือไม่ไหวเลย ตัวอื่นดีกว่า ช้อปปิ้งก่อน เจ๊ซื้อซ่อมก่อนหน่อย มาไอ้น้อง พี่พร้อมแล้ว ขอด้วนหน่อย แน่ มาจากกันอย่างเดียวเลยเว้ย ออกมา ขอโชว์หนืดหน่อย กระสุนตึงหนืดอ่ะ หนืดนะเดินไม่ออกเกาะแหก เกาะแหกนะ หมดตี แม่ช็อตเมื่อกี้เห็นชัดเลยนะครับว่าศัตรูเขาหนืดแล้วก็เดินไม่ค่อยออกนะ เนี่ยถ้าเป็นระยะประมาณนี้กับปืนไรเฟิลถือว่าโอเคนะครับ ยิงไปหนืดไปแล้วยิงล้มเราก็ยังได้ ice wall อีกต่างหาก ก็ลองแวะมาเล่นดูละกันนะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่ช่วงนี้กำลังแจกฟรีอยู่ด้วยนะฮะ หรือถ้าใครมี combo อะไรแจ๋วๆก็พิมพ์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ